ครับ สวัสดีครับ มาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ มะเพชรยนต์นะครับ วันนี้ก็นะฮะวันที่ 29 ธันวาคม 2564 นะครับ วันนี้จะพามาชมรถกระบะ4ประตูยกสูงนะฮะ เกียร์ออโต้ด้วยนะครับผู้ชมนะครับ เป็นตัวนะครับ Isuzu All New D-Max นะครับ 3.0 Z Pactive 4 ประตูนะครับ เกียร์ออโต้ตัวท็อปสุดของปี 2017 นะฮะ คันนี้นะฮะไมล์วิ่งเพียง 96,000 โลนะครับ มีเครีบอยมาให้ด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าหรือว่าคุณผู้ชมที่เข้ามาดูแล้วนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้นะฮะผมนะฮะมะเพชรยนต์ก็จะมารีวิวนะฮะรถกระบะ4ประตูยกสูงคันนี้นะฮะบอกได้เลยนะครับใครพลาดไปนะครับเสียดายนะครับคันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะ detail นะครับให้ฟังนะคันนี้จะเป็น All New D-Max นะฮะตัวเครื่อง 3.0 Z Pactive นะครับ ปี 2017 นะครับผมราคาค่าตัวของเขานะฮะอยู่ที่ 649,000 บาทนะฮะลูกค้าเครดิตดีสามารถผ่อน ฟรีดาวน์ได้เลยนะฮะผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 นะครับผู้ชมนะครับ นะราคาอยู่ที่ 649,000 บาทนะครับ ผ่อนอยู่ 12,000 เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับสนใจนะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะยังไม่ได้มีติดจองนะฮะยังว่างอยู่นะครับติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0843848404 นะครับสามารถ add ไลน์ได้เลยนะฮะเบอร์นี้นะครับย้ำอีกทีนะฮะเบอร์นะครับ084นะครับ3848404นะครับมะเพชรยนต์นะครับหรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะฮะได้เลยนะครับที่บริษัทของเรานะครับตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ นะบริษัทเพชรยนต์นะฮะอาณาจักรรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดย่านมีนบุรีนะครับนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของออปชันฟังก์ชันของเขาเลยดีกว่านะครับไฟหน้าของเขานะฮะก็จะได้เป็นไฟนะครับ เลนนะครับเลนเป็นเลนโปรเจคเตอร์นะครับนะฮะมีไฟ daytime running light มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่โคมไฟเดียวกันนะโคมไฟด้านในจะเป็นสีดำนะครับ นะฮะในส่วนของกระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียมนะฮะมีโลโก้ Isuzu อยู่ตรงกลางนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับนี่นะฮะ คู่หน้านะครับผมนะเซ็นเซอร์มา 2 จุดนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ part ด้านข้างครับ part ด้านข้างคันนี้นะฮะในส่วนของแก้มของเขานะตีโป่งมาเพื่อตอบรับกับ ตัวยางล้อนะครับยางล้อข้างนี้ ยางจะเป็นยางมิชลินนะครับนี่นะครับเป็นยางมิชลินเลยด้วยนะฮะดอกยาง นะครับตามอายุการใช้งานนะครับผู้ชมยางเป็นปี 2019 สัปดาห์ที่ 40 นะครับ นะฮะขนาดยางนะฮะ คันนี้ขนาดยาง 265/60 R18 นะเป็นแม็ก 18 นิ้วสีอลลอยนะครับ6รูดิสเบรกคู่หน้านะครับผมนะฮะมาพร้อมกับตัวบันไดข้างที่เป็นสีบรอนซ์ตัดกับสีดำด้านนะครับ มีโลโก้ Hilux Hi-Lander ติดมานะครับ กระจกสีโครเมียมนะครับหูช้างสีดำด้าน มีไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยพับปรับไฟฟ้านะครับ นะฮะเบ้าเปิดประตูสีโครเมียมทั้ง 4 บาน กุญแจ smart keyless นะฮะกระจกนิรภัยนะฮะ Security System นะครับเป็นกระจกแท้ทั้ง 4 บานเลยนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับผู้ชมนะครับ ในส่วนของท้ายกระบะของเขาจะเป็นนะฮะมี carryboy มาให้ด้วยนะครับ เป็นดรัมเบรกหลังนะครับ ในส่วนของคัสซีนะครับ เงางามเลยนะฮะสีดำสนิทเลย ไม่มีรอยสนิมนะฮะรถคันนี้ไม่จมน้ำแน่นอน ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ตรงนี้เรารับประกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของท้ายกระบะนะครับ ท้ายกระบะคันนี้นะครับ ไฟท้ายของเขานะดีไซน์ออกมาได้ดูเข้า กับตัวรถมากนะครับนะไฟเบรกจะเป็น LED นะครับ นะฮะตรงนี้ก็จะนะครับมีความปลอดภัยเวลาขับในยามค่ำคืนนะครับผมไฟ เลี้ยวนะครับอยู่ตรงกลางไฟถอยอยู่ด้านหลังนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ ในส่วนของท้ายกระบะนะครับยังไม่มีแม็ก liner มาให้นะครับ กระบะนะครับรอยเม็ดอาร์ฟรอยสปอตเดิมๆน็อตไม่มีขยับนะฮะ นี่นะครับ บอกได้เลยนะครับรถเดิมๆนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับนะมีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยนะครับ มีโลโก้ Z Passive นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เนื่องจากเป็นรถปี 2017 ปี 2017 จะเป็นตัวรุ่นพิเศษนะครับ ที่ฉลองครบรอบ 60 ปีของ Isuzu Thailand นะครับผู้ชมนะครับ กันชนหลังจะเป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำ มีเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยนะครับนะโดยรวมสภาพสวยงามนะฮะกับเจ้าตัว D-Max คันนี้นะฮะสนใจนะครับใครพลาดไปนะครับ เสียดายนะครับ คันนี้เป็นตัวเครื่อง 3,000 นะฮะนานๆจะเข้ามานะครับ ส่วนมากจะเป็นตัวเครื่อง 1.9 นะฮะที่เข้ามานะครับ ในส่วนของภายในนะฮะ จะเป็นสีดำนะครับนี่นะครับเป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานออโต้ฝั่งคนขับนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับนี่นะครับเป็นหนังสีดำนะครับ ตรงกลางจะเป็นลาย Kevlar นะครับถ้าตัวรุ่นปี 2017 นะครับ นะได้เป็น push start มาให้ด้วยนะครับ พวงมาลัย multifunction cruise control แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ มีโหมดนะครับขึ้นลงทางลาดชันที่ปรับกระจกโหมด Air Off นะครับ ในส่วนของจอนะครับ จอก็จะเป็นจอขนาด 7 นิ้วนะครับ touch screen ได้นะครับนะรองรับ DVD FM AM USB นะครับนะฮะ กุญแจ smart keyless นะครับผู้ชมนะครับนะ แอร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้มาพร้อมกับ shift lock นะครับนี่นะฮะสวยๆงี้เลยนะครับ แล้วก็กระจกนะฮะจะเป็นแบบ standard มี cool box มาให้ด้วยนะครับด้ามเปิดประตูจับเวลาขึ้นรถนะฮะ นะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมในส่วนของด้านหลังนะครับนี่นะครับ เบาะด้านหลังนะครับสวยมากๆเหมือนอย่างไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับนะฮะ มีตัว USB มาให้ด้วยนะครับด้านหลังนะครับเวลาชาร์จโทรศัพท์นะครับนี่นะฮะ นะครับบอกได้เลยคันนี้นะฮะราคาเพียง 600,000 นะครับ 49,000 บาทนะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0843848404 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ภายในห้องเครื่องนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง 3.0 DDI Blue Power นะครับ177 แรงม้านะครับผู้ชมนะครับในส่วนของห้องเครื่องสะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะครับไม่มีรอยซึมรอยรั่วของน้ำมันเครื่องนะครับในส่วนของสายพานนะครับใช้ได้อีกนานเลยนะฮะ 150,000 โลค่อยเปลี่ยนนะครับนะฮะใช้ได้ประมาณ 60,000 กว่าโลนะครับ ในส่วนของน็อตฝากระโปรงเดิมๆไม่มีขยับแก้มเดิมๆนะครับคานหน้าเดิมๆนะครับนะฮะรับประกันได้เลยนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับตัวรถคันนี้นะฮะจะเป็นตัวโมเดล TFR 85 นะครับตัวรหัสเครื่อง 4JJ นะครับ1 4JJ 1 นะครับ นี่นะครับหมายเลขคัสซีอะไรอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ นี่นะครับสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแผ่นกันความร้อนนี่อยู่ดีนะครับเพราะ คันนี้นะครับ ใครสนใจคันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะ detail อีกทีนะครับคันนี้จะเป็นตัวรุ่น All New D-Max นะ 3.0 Z p a t ปี 2017 นะครับ ราคาค่าตัวของเขา 649,000 บาทนะครับ ไมล์เพียง 96,000 โลนะครับผมนะฮะจะมาดูรถคันนี้เข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับเปิดบริการทุกวันเวลา 9 โมงถึง 5 โมงครึ่งนะฮะก่อนจากกันนะฮะก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมมะเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ